ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SF Car Review ช่องที่พาคุณไปสัมผัสทุกความรู้สึกขององค์การขับขี่สุดพิเศษ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถคอมแพคที่กลับมาพร้อมความหรูหราและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเดิมอย่าง Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แค่ Swift ที่คุณรู้จักแต่มันคือการยกระดับความสะดวกสบายแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนในรถไซส์นี้ ตั้งแต่แรกเห็น Swift สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย เส้นสายคมชัดและไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีลายซิกเนเจอร์เฉพาะตัว กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์เรียบหรูและกันชนที่เพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมอง สีตัวถังใหม่ Crystal Blue Metallic และ Titan Black Pearl ทำให้รถคันนี้ดูพรีเมียมขึ้นทันตา เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือกลิ่นอายของ ความหรูหราสไตล์ญี่ปุ่น ที่ซูซูกิตั้งใจออกแบบอย่างละเอียดภายใน Swift สองพันยี่สิบหก ได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังสังเคราะห์เนื้อนุ่มผสมผสานกับวัสดุผิวด้านที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความอบอุ่น ห้องโดยสารดูโปร่งสบายกว่ารุ่นก่อนเพราะการจัดวางพื้นที่ใหม่ทั้งหมด แผงคอนโซลกลางเปลี่ยนใหม่หมดจดหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง หก ลำโพงที่ให้มิติเสียงชัดเจนทุกโน้ต การควบคุมระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิทัลใหม่ เพิ่มความหรูหราและใช้งานง่ายด้วยปุ่มสัมผัส ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าหรือที่เราเรียกว่า Driver Room Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ได้ออกแบบให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนอยู่ในรถระดับสูงกว่า แผงหน้าปัดดีไซน์โอบล้อมให้ความรู้สึกสปอร์ตทันทีที่นั่งลง เบาะคนขับแบบ bucket seat ใหม่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape หุ้มหนังมีปุ่มควบคุมระบบ Cruise Control แบบ Active พร้อมจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ ระบบนำทางและโหมดพลังงานแบบไฮบริด Swift สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร ไมล์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้ความประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรแต่ยังคงความสนุกในการขับขี่เหมือนเดิม ระบบเกียร์ ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองรวดเร็วขึ้นและเปลี่ยนเกียร์ได้เนียนจนแทบไม่รู้สึก แต่สิ่งที่ทำให้ Swift สองพันยี่สิบหก โดดเด่นที่สุดคือ ฟังก์ชันแปลงห้องโดยสารให้เป็นพื้นที่พักผ่อน รุ่นนี้สามารถพับเบาะหลังให้ราบเรียบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อสร้างพื้นที่สำหรับนอนหลับหรือพักผ่อนในระหว่างการเดินทางซูซูกิเรียกฟีเจอร์นี้ว่า Comfort Sleep Mode ซึ่งเมื่อเปิดใช้งานระบบจะปรับอุณหภูมิห้องโดยสารให้อัตโนมัติ ลดแสงไฟภายในและเปิดเสียง white noise เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่ในห้องนอนจริง ๆ ภายในพื้นที่นี้ซูซูกิใช้แนวคิด Micro Bedroom ที่ให้ความรู้สึกเหมือนมีห้องนอนส่วนตัวขนาดเล็กในรถคันเดียว เบาะหลังเมื่อพับลงจะต่อเนื่องกับเบาะหน้า ทำให้เกิดพื้นที่ราบเรียบยาวกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร พอสำหรับคนนอน สอง คนได้อย่างสบาย บริเวณข้างๆมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งสองฝั่งและมีช่องเก็บของสำหรับวางโทรศัพท์หรือของใช้ส่วนตัว ถัดจากนั้นบางรุ่นย่อยของ Swift สองพันยี่สิบหก ที่ออกแบบสำหรับการเดินทางระยะไกลโดยเฉพาะ ได้ติดตั้ง Compact Bathroom Unit ที่อยู่บริเวณท้ายรถ แม้จะเล็กแต่ก็ครบฟังก์ชันมีระบบน้ำหมุนเวียนแบบพกพาและที่เก็บของสำหรับอุปกรณ์อาบน้ำซูซูกิตั้งใจให้เหมาะกับนักเดินทางสายโรดทริปที่ต้องการความอิสระแบบเต็มรูปแบบ ในด้านความปลอดภัย Swift สองพันยี่สิบหก ยังคงไม่ลืมติดตั้งเทคโนโลยี Suzuki Safety Support รุ่นล่าสุดเช่นระบบเบรกอัตโนมัติ Dual Sensor ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนน และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก เมื่อพูดถึงความรู้สึกในการขับขี่ Swift สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์เดิมที่ สนุกและมั่นใจ ช่วงล่างแบบ torsion beam ปรับใหม่ให้ซับแรงได้ดีขึ้นการเข้าโค้งมั่นคงและนุ่มนวลกว่าเดิม เสียงรบกวนภายนอกลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยการเพิ่มฉนวนกันเสียงรอบตัวรถ รวมถึงกระจกหน้าที่ใช้เทคโนโลยี Acoustic Layer และสำหรับผู้ที่ใช้รถในเมือง Swift สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มระบบ Auto Parking Assist ที่สามารถช่วยจอดอัตโนมัติทั้งแบบขนานและแนวตั้ง เพียงกดปุ่มเดียวรถจะจัดการให้ทั้งหมดอย่างแม่นยำ ระบบกล้องจะตรวจจับช่องจอดและหมุนพวงมาลัยให้เองแบบเรียลไทม์ ส่วนของระบบไฟภายในรถก็ไม่ธรรมดา Swift สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Ambient Lighting System ที่เปลี่ยนสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉด ให้คุณเลือกโทนแสงตามอารมณ์เช่นสีฟ้าเย็นสบายสำหรับขับกลางคืน หรือสีทองอบอุ่นสำหรับโหมดพักผ่อนตอนจอดพัก และถ้าคุณคิดว่า Swift เป็นแค่รถเล็กสำหรับในเมืองลองมองอีกครั้งเพราะรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ทำได้มากกว่านั้นมันคือรถที่รวมทุกสิ่งไว้ในคันเดียว ทั้งความสปอร์ตความหรูความสะดวกสบายและความสามารถในการเปลี่ยนห้องโดยสารให้เป็น ห้องนอนขนาดย่อมพร้อมห้องน้ำสำหรับคนที่รักอิสระ เมื่อเปิดหลังคาแบบพาโนรามากระจกขนาดใหญ่ทำให้มองเห็นท้องฟ้าได้เต็มตา เหมาะสำหรับค่ำคืนที่อยากนอนชมดาวในรถของตัวเอง เสียงเครื่องยนต์เงียบจนแทบไม่รู้สึกว่ามันยังทำงานอยู่ ท้ายสุด Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็น เพื่อนร่วมทาง ที่พร้อมพาคุณไปทุกที่แบบไม่ต้องพึ่งโรงแรม ทุกการเดินทางคือความสุขทุกการพักคือประสบการณ์ใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร และนี่คือการรีวิวเต็มรูปแบบของ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก รถคอมแพคที่ยกระดับชีวิตประจำวันของคุณให้กลายเป็นการผจญภัยสุดพิเศษ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จากเรา เพราะที่นี่คือ SF Car Review ทุกการขับขี่คือเรื่องราว และทุกเรื่องราวคือแรงบันดาลใจบนถนนของคุณ